ดวงประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ Wheel of Fortune โชคลาภกงล้อของชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลง มีความรุ่งเรือง มีความสำเร็จ มีความมั่นคง พลิกชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ กำลังจะหมุนมานะครับ โอกาสที่จะได้รับเงินเยอะๆ โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น มีพร้อมนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวง โชคลาภโอกาสวาสนา หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้มีเรื่องที่ควรระวัง เรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการพลิกที่จะเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงได้หลายส่วนนั้นก็จะนำไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นแฮงแมนนะครับ แฮงแมนคือสถานการณ์เหตุการณ์ที่อาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็วนะครับ บางคนมีเหตุการณ์มีเรื่องราวที่จำเป็นจะต้องย้ายงาน เปลี่ยนแปลงงาน ย้ายที่อยู่อย่างรวดเร็วเข้ามาด้วยนะครับ หรือไม่ก็จะพลิกสถานการณ์ชีวิตที่มันไม่ดีก้าวไปสู่อีกจุดหนึ่งอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวัง รับมือกับเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ควรระวังด้วย ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่สองกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เป็นหกถ้วยนะครับ หกถ้วยคือเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์อาจจะเจออุปสรรคก่อนหน้านี้เรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าอะไรที่ไม่ดี วันนี้สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้นะครับงานที่มีปัญหางานที่เจออุปสรรคงานที่ไม่คืบหน้าไม่มีความก้าวหน้าหรือกำลังรอคอยงานด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับหรือไม่ก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับ การงานของท่านก็จะเริ่มต้นใหม่เดินหน้าต่อไปได้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระการค้าขายจะมีลูกค้าเข้ามาสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้รับด้วยนะครับ การเงินก็มีโอกาสดีในการที่จะได้รับเงินเงินในส่วนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสจะได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นความรักก็มีโอกาส ในการที่จะได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับบางคนรอคอยคนรักอยู่ห่างไกลกัน วันนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้ข่าวและมีโอกาสที่จะได้พบเจอหน้ากันปรับความเข้าใจกันได้เป็นความรักที่กลับคืนมานะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับนี่ก็จากปัญหาเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางใหม่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าการดำเนินชีวิตนะครับจะมีเรื่องราวดีๆบรรยากาศดีๆเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นสิบดาบนะครับเรื่องที่ควรระวังคือปัญหาสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์สถานการณ์หลายๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาอาจจะหมายถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับก็ต้องฝากไว้ดูแลเป็นพิเศษนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักสามส่วนนี้ดีแก้ไขปัญหาของการงานได้มีงานเข้ามาตลอดมีรายรับมีรายได้มีเงินเข้ามารวมทั้งเรื่องของความรักก็จะมีโอกาสดีเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีเรื่องของสุขภาพต้องดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษในวันนี้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันจันทร์นะครับ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับมีเรื่องต้องแก้ไขมีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินดาบ อัศวินดาบคือปัญหาสะสางเรื่องของการงานการเดินทางการที่จะต้องจัดการด้วยความเร่งด่วนเป็นพิเศษด้วยนะครับ บางคนมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางออกต่างจังหวัด บางคนมีเรื่องของการงานต้องติดตามสะสางแก้ไขปัญหา คือวันนี้ชีวิตมีเรื่องต้องทำ มีปัญหาต้องสะสาง ต้องมุ่งมั่น ต้องอดทน และก็ต้องมีความเข้มแข็งพอสมควรนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับ เป็นแปดดาบ เป็นเรื่องของข้อผูกมัด เป็นสัญญา เป็นพันธะบางอย่างที่เรายังต้องรับผิดชอบนะครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการงาน เกี่ยวกับการเงินด้วย หรือไม่ก็อาจจะเรื่องสัญญาบางอย่างที่เรายังต้องปฏิบัติตาม รวมทั้งเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเป็นข้อจำกัดให้เราทำอะไรไม่ได้ตามใจชอบเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ เป็นห้าไม้เท้านะครับ นี่กับเรื่องที่ควรระวังด้วยเช่นเดียวกัน การที่ ทำอะไรในวันนี้อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะวิวาท ความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ยังต้องใจเย็นๆ เหตุผลก็ต้องมีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เป็นราชินีถ้วยนะครับ ยังมีโอกาสดีในเรื่องของงานนะครับ งานยังดีมีโชคลาภเกี่ยวกับการงาน มีเรื่องของการเงินที่ดีขึ้น มีสมบัติ มีความสมบูรณ์พร้อม มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในส่วนนี้นะครับ แต่ยังมีปัญหาที่ยังไม่ลงตัวเรื่องของความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ วันนี้ดวงคนที่จะต้องสู้และอดทนแก้ไขปัญหาสะสางเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวง และก็ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังอาจจะมีความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันก็เป็นไปได้นะครับ รวมทั้งปัญหาสุขภาพยังเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ งานยังพร้อมที่จะมีความสำเร็จมีความมั่นคง การเงินก็ดีเยี่ยม ปัจจัยภายนอกมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงนะครับ ได้รับโชคลาภสองด้านนี้ดีนะครับ แต่ว่าคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับ อาจจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ อดทนใจเย็นๆนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคาร วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง การงาน การเงิน ความรัก ปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆ จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้มีดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จ มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปมีสิ่งดีๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Chariot นะครับ Chariot คือนักรบวันนี้มีดวงของคนที่มีความเข้มแข็งนะครับร่างกายแข็งแรงจิตใจดีจิตใจมุ่งมั่นมีความอดทนและก็มีความพร้อมในการที่จะเดินหน้าต่อไปบางคนก็จะมีการเดินทางออกต่างจังหวัดด้วยนะครับบางคนมีงานต้องสะสางต้องจัดการแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการงานด้วยหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเข้ามาด้วยบางคนยังมีแผนงานในการที่จะไปศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมด้วยนะครับอาจจะไกลถึงต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น เมจิเชียนนะครับเป็นดวงของคนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ชีวิตความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีองค์ประกอบที่พร้อมจะได้รับความสำเร็จนะครับวันนี้การสร้างงานสร้างอาชีพถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่แนะนำให้ความรู้ต่างๆดีเยี่ยมนะครับสร้างงานได้มั่นคงมีชื่อเสียงมีคนยอมรับเหล่านี้ก็เป็นกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้ท่านมั่นคงต่อไปในเรื่องของการงานนะครับวันนี้การเงินอาจจะมีรายรับเยอะก็จริงแต่ว่ารายจ่ายยังมีค่อนข้างที่จะมากอยู่เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับอาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับตรงที่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างคิดหรือไม่ก็ยังอยู่ห่างไกลกันนะครับก็ต้องรอจังหวะที่ดีๆรอโอกาสหรือไม่ก็พยายามนะครับปรับความเข้าใจหากันถ้าเผื่อว่าอยากจะมีความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสเตรงนะครับสเตรงก็คือความเข้มแข็งเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นเรื่องราวของสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้ท่านยังโดดเด่นเป็นพิเศษมีความรู้ความสามารถเช่นเดียวกันนะครับและก็พร้อมที่จะรับผิดชอบบริหารงานแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยตัวเองได้ดีเยี่ยมและก็มีความเป็นผู้นำสูงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นสองถ้วยนะครับวันนี้ยังมีส่วนที่ดีโอกาสดีสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะครับการติดต่องานจะได้รับผลสำเร็จมีรายรับมีรายได้มีโชคลาภเข้ามารวมทั้งมีโอกาสดีในการที่จะเริ่มต้นความรักด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของคนที่มีความเข้มแข็งความพร้อมในการที่จะเดินหน้าท้าทายปัญหาสร้างโอกาสใหม่ๆแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีวันนี้มีความพร้อมความเข้มแข็งและก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับสร้างโอกาสใหม่ๆได้ดีการงานดีการเงินดีนะครับแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะความรักอาจจะยังต้องรอนะครับรอความพร้อมรอการตัดสินใจรอความเข้าใจที่จะดีต่อกันนะครับส่วนโชคลาภก็โอกาสเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดใน วันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธวันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้มีเรื่องต้องแก้ไขมีปัญหาต้องสะสางใจเย็นๆจะทำอะไรวันนี้ขอให้มีความรอบคอบเพราะว่าอาจจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่คาดคิดก็เป็นไปได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือดาบนะครับเรื่องของลูกหลานบริวารที่จะต้องสะสางช่วยเหลือเกื้อหนุนหรือไม่ก็ให้คำแนะนำด้วยนะครับวันนี้รวมทั้งการที่ชาววันพุธจะต้องตั้งเป้าหมายชัดเจนในการที่จะทำงานสร้างอาชีพดำเนินชีวิตด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเจ็ดเหรียญนะครับวันนี้การเงินนะครับวันนี้เรื่องราวของรายรับรายจ่ายมีเข้ามาตลอดนะครับทั้งสองส่วนมีทั้งรายรับและรายจ่ายการบริหารเงินด้วยความ รอบคอบจึงเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้ท่านมีทั้งรายรับรายได้ที่มีความมั่นคงหรือว่าเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับตรงกันข้ามถ้าบอกว่าท่านขาดวินัยในการที่จะบริหารการเงินก็อาจจะเจอปัญหาด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับอะไรที่ทำในวันนี้ควรที่จะเริ่มต้นด้วยคำว่ารอบคอบแล้วก็ มองให้ละเอียดนะครับอย่าทำอะไรด้วยความใจร้อนการรอคอยก็ยังมีส่วนจำเป็นด้วยรองานสะสางงานใจเย็นๆรอคอยการเงินด้วยหรือไม่ก็รอคอยความรักด้วยนะครับต้องมีเหตุผลใจเย็นๆในการรอคอยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของชาววันพุธนะครับเป็น Tower นะครับนี่เป็นเรื่องที่ควรระวังเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทมีความรอบคอบจะดีกว่าครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับวันนี้ดวงของคนที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะสร้างงานแก้ไขปัญหาหรือไม่ก็จะทำอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าต้องมีความรอบคอบใจเย็นๆนะครับเพื่อที่ท่านจะทำงานรอคอยและก็อดทนนะครับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักรวมทั้งระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทจากเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ใจเย็นๆนะครับ ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงจะคลี่คลายแล้วได้รับโอกาสใหม่ดีเยี่ยมนะครับโชคลาภหรือว่าทรัพย์สินรายได้การเงินการทองดีมากส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหกดาบนะครับหกดาบคือปัญหามีการคลี่คลายปัญหาได้นะครับอะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มี แต่ความรู้สึกไม่ไม่ดีในการทำงานทั้งหลายทั้งปวงนะครับวันนี้จะค่อยๆผ่านนะครับแก้ไขได้เดินหน้าต่อไปแล้วโอกาสที่ท่านจะบรรลุเป้าหมายมีงานมีเงินมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าก็เริ่มที่จะปรากฏขึ้นมาชัดเจนมากขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นเก้าไม้เท้านะครับงานยังเยอะนะครับวันนี้ภาพรวมๆแล้วงานยังดีไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับการจัดสรรเวลามีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่างานเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้รวมทั้งการดูแลสุขภาพนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับงานเยอะทำงานแล้วต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเป็น Wheel of Fortune นะครับโชคลาภโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆนะครับพลิกชีวิตได้นะครับการงานดีขึ้นเยี่ยมมากๆนะครับมีงานเข้ามาตลอดพลิกชีวิตได้รุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงแบบมากทีเดียวนะครับเรื่องของการงานการเงินก็มีโอกาสที่จะรับเงินเยอะๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับมีความพร้อมสมบูรณ์มั่นคงพลิกเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นสิบเหรียญนะครับวันนี้โชคลาภดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับงานดีเงินดีความรักความเข้าใจดีนะครับสมบูรณ์พร้อมมั่นคงนะครับนี่คือส่วนที่ดีมากๆนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เรื่องราวที่แย่ๆเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีก็จะเริ่มคลี่คลายผ่านพ้นปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้ก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่ความมั่นคงนะครับมีงานเข้ามาตลอดงานเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องงานนะครับรับงานทำงานก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไม่น่าเชื่องานดีขึ้นมากๆมีงานเข้ามาตลอดมีการเงินที่ดีมากๆรับเงินจำนวนเยอะๆมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้การงานยังเป็นจุดเด่นนะครับจุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากการงานการเงินโอกาสในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าเรื่องของความเครียดความทุกข์ความกังวลยังมีนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินีพระจันทร์นะครับเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของงานนะครับวันนี้ชาววันศุกร์มีงานโดดเด่นเข้ามาในเรื่องของการติดต่องานการสื่อสารงานประชาสัมพันธ์งานที่ต้องครีเอทีฟงานที่ต้องใช้สมองคิดสร้างสรรค์ตรงนั้นตรงนี้งานเกี่ยวกับศิลปินงานเกี่ยวกับการคิดการเขียนทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษด้วยนะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้ก็จะโดดเด่นเช่นเดียวกันในเรื่องนี้นะครับการติดต่องานสร้างงานงานประชาสัมพันธ์งานดนตรีงานบันเทิงงานภาคกลางคืนด้วยโดดเด่นเข้ามานะครับคนประทับใจคนชอบใจมีงานมีเงินมีรายได้มั่นคงมากแต่ว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นคือเรื่องของความเครียดความกังวลเวลาอยู่คนเดียวคือเป็นคนที่มีความคิดสับสนในตัวเองนะครับบางทีก็จะสะดุดตรงนั้นตรงนี้มีความเครียดมีความกลัวมีความกังวลเข้ามาด้วยหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักที่ยังไม่ลงตัวด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเจ็ดไม้เท้านี้งานก็เช่นเดียวกันนะครับโดดเด่นมั่นคงการติดต่องานการสมัครงานการแข่งขันตรงนั้นตรงนี้การคัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาทั้งหลายทั้งปวงชาววันศุกร์จะโดดเด่นจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการแข่งขันในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การประมูลงานการค้าขายดีเยี่ยมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามกันนะครับเป็นเก้าดาบนะครับเก้าดาบคือปัญหาความเครียดนั่นแหละสะสมมาจากบรรยากาศรอบๆตัวดินฟ้าอากาศตรงนั้นตรงนี้คือเก็บมาเป็นเรื่องของความยุ่งยากลำบากใจหมดทุกเรื่องนะครับวันนี้มันประเดประดังเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันศุกร์ก็ต้องแยกแยะเรื่องบางเรื่องไม่เกี่ยวกับเราเรื่องบางเรื่องสลัดออกไปได้ไหมถ้าได้มันก็จะผ่อนคลายลงไปนะครับอาจจะมีปัญหาเชื่อมโยงมาถึงสุขภาพด้วยก็เป็นไปได้ถ้าเผื่อว่าท่านไม่สามารถที่จะดูแลในเรื่องของความกลัวความวิตกกังวลทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดมาจากรอบๆตัวนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นแปดไม้เท้านะครับวันนี้มีโอกาสดีมีโชคลาภโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับอสังหาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านที่ดินเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาด้วยก็มีโอกาสที่จะได้รับวันนี้มีโชคลาภการงานการเงินและก็อสังหาริมทรัพย์ดีเยี่ยมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงเด่นในเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานที่เกี่ยวข้องกับบันเทิงการสื่อสารงานดนตรีศิลปะหรือว่า งานที่มีคนมาร่วมงานเยอะๆก็จะโดดเด่นมีงานมีอาชีพมั่นคงขึ้นสุภาพสตรีวันนี้โดดเด่นในการทำงานท่ามกลางคนเยอะๆแต่ว่าปัญหาอาจจะมีความเครียดมีความกังวลมีความหวาดกลัวเวลาอยู่คนเดียวด้วยความรักอาจจะยังมีปัญหาไม่ลงตัวเท่าไหร่นักนะครับจุดเด่นอยู่ที่งานอาชีพและก็มีโอกาสที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านที่ดินทั้งหลายเหล่านี้นะครับดีเยี่ยมพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีความสำเร็จมีการพักผ่อนหย่อนใจมีความสมหวังการติดต่อสื่อสารใดๆก็ตามนะครับมีโอกาสได้ทั้งงานและเงินแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นมาง่ายๆเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสองดาบสองดาบคือการติดต่อนะครับวันนี้การสื่อสารข้อตกลงการทำสัญญาการพบปะหรือว่าอาจจะเป็นทั้งเรื่องของออนไลน์เดี๋ยวก็เป็นไปได้นะครับรวดเร็วทันใจมีงานมีเงินมีการซื้อการขายมีการว่าจ้างการติดต่องานประสบผลสำเร็จด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ชาววันเสาร์จะต้องติดต่อธุรกิจการงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับวันนี้ต้องต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับอย่าใจร้อนนะครับดูดีๆนะครับใจเย็นๆเพราะว่านั่นคืออาจจะมีผลเสียหายได้นะครับถ้าเผื่อว่าทำด้วยความประมาทใจร้อนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นสามถ้วยนี่คือความสมหวังสำเร็จในสิ่งที่ทำและรอคอยนะครับการงานดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนี้เป็นส่วนที่ดีเข้ามามีงานมีกิจกรรมดีๆมีความสุขเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเดอะฟูลนะครับเป็นบรรยากาศของการเดินทางการพักผ่อนการท่องเที่ยวงานก็จะอาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์จบงานนี้รับงานใหม่นะครับเดินทางพักผ่อนหย่อนใจหรือไม่ก็อาจจะทำอะไรตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับบางทีก็อาจจะผลเสียด้วยนะต้องระวังต้องดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์มีเดวิลอยู่ด้วยนะครับมีทั้งโชคลาภและมีทั้งทุกขลาภนะครับเพราะฉะนั้นรับอะไรทำงานติดต่องานนะครับไม่ว่าจะเรื่องของงานหรือการเงินโชคลาภนะครับก็ต้องรับด้วยความพร้อมและก็ดูดีๆตรวจสอบที่ไปที่มาให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาตามมาด้วยถ้าเผื่อว่าไม่รอบคอบและไม่ระมัดระวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารนะครับสามารถเริ่มงานได้ทำงานได้มีข้อตกลงมีสัญญาใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่าท่านต้องทำด้วยความรอบคอบเพราะว่าอาจจะมีปัญหาตามมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องเงินหรือว่าอะไรก็ตามที่มันก่อให้เกิดความเสียหายมีความขัดแย้งกันได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับภาพรวมแล้ววันนี้มีงานมีเงินมีความสำเร็จมีการพักผ่อนหย่อนใจมีกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ต้องใจเย็นๆรับงานทำงานรับสิ่งใดทำสิ่งใดด้วยความรอบคอบไม่ประมาทดีกว่านะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมั่นคงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ